โคตรเด็ดกลับมาเจอกันอีกครั้งครับผม 18 กันยายน 2565 ครับผมเบรนท์ฟอร์ดครับผมพบกับอาร์เซนอลในเวลา 18 นาฬิกา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับผมมอนซ่าครับผมพบกับจูเว่ครับผมในเวลา 20 นาฬิกาครับผมส่วนยูเนียนเบอร์ลินพบกับวัวบวกครับผมในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ามา 3 ลีก 3 ประเทศเลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นว่าวันนี้มีแต่คู่น่าดูทั้งนั้นเลยแล้วกันนะครับผม 18 กันยายน 2565 ครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับเบรนท์ฟอร์ดครับผมพบกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมซึ่งอาร์เซนอลรอบที่แล้วก็โดนไม่ใช่อาร์เซนอลสิหมายถึงว่าพรีเมียร์ลีก สัปดาห์ที่แล้วนี่โดนเลื่อนไปนะครับผมเนื่องจากการเสียชีวิตขององค์ราชินีทางบ้านเขานั่นเองนะครับผมทำให้การแข่งขันฟุตบอลเลื่อนออกไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเบรนท์ฟอร์ดครับผมนัดล่าสุดนี่เอาชนะทางด้านของลีดยูไนเต็ดมาได้นะครับผมส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนี่ก็ไปเตะยูโรปาลีกนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะมาด้วยนะครับผมแต่ว่าในเวทีพรีเมียร์ลีกนี่ก็เรียกได้ว่านัดล่าสุดนี้แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม3-1 ซึ่งตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะครับผมส่วนสถิติการพบกันกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็ใครจำได้เนาะว่าฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันนี่โดนซัดไป3-0เลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าก็สามารถที่จะเอาชนะคืนได้นะครับผมกับแมตต์ต่อมานั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าอาร์เซนอลน่าจะฟันธงแน่นอนครับผม มอนซ่าครับผมพบกับยูเวนตุสนั่นเองนะครับผมหรือว่ายูเว่ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผมในเวลา 2 ทุ่มก็เรียกได้ว่ายูเว่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองแล้วก็น่าดูเอามากๆเลยแล้วกันนะครับผมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยใครที่อยากจะลองดูนะครับผมก็สามารถดูได้เลยแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่อยากจะ สมัครสมาชิกนะครับผมหรือว่าอยากจะลองเล่นดูลองเสี่ยงทายดูนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ FIFA 12 Go นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็น5 Go ก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะสะดวกนะครับผมสามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยและกันนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโฆษณาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูที่มอนซ่ากับจูเว่ก่อนกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมก็เรียกได้ว่าทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในอิตาลีเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ สกอร์ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าสถิติของทั้ง2ทีมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมซึ่งจูเว่ในนัดล่าสุดนี้ก็ไปเสมอมานะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ในเวทีซีรีส์อาร์เนี่ยก็เสมอเหมือนกันนะเอ้ยจูเว่เป็นไรเนี่ยช่วงนี้นะครับผมส่วนทางด้านของมอนซ่าครับผมก็ เรียกได้ว่ายังคามหาชัยชนะไม่ได้ไม่เจอเลยนะครับผมกับ 3 นัดล่าสุดนั่นเองนะครับผม เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่จากสถิติการเจอกันนี่ก็เรียกได้ว่านานเจอกันนานมากๆแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะไม่ค่อยมีสถิติให้ได้ดูกันสักเท่าไหร่นะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่ก็ยังไงจูเว่น่าจะกินขาดอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วเรามาดูกันต่อนะครับผมที่ยูเนียนเบอร์ลินครับผมพบกับวูฟบวกครับผมวูฟบวกนี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าปั้นให้กับนักเตะหลายๆคนมาเยอะพอสมควรเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็วูฟบวกเป็นอีกหนึ่งทีมที่เรียกได้ว่าเป็นลีกเป็นทีมใหญ่ของทางฝั่งเยอรมันเลยนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ยูเนียนเบอร์ลินนี่จะต้านทานไหวหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมาดูกันในแมตช์นี้นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของลีกเยอรมันนี่ก็จะเห็นเป็นประจำนะครับผมนั่นคือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกนะครับผมแต่จริงๆแล้วยังมีอีกหลายทีมที่น่าจับตามองเลยแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโคโลนไม่ว่าจะเป็นวูฟบวกนะครับผมหรือว่าจะเป็นวันเดอร์เบเมนชาเก้04อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ได้เห็นโลโก้หรือว่าเห็นสัญลักษณ์ของสโมสรนี่ก็อาจจะแบบว่าคุ้นๆหูคุ้นๆตากันบ้างนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่ายูเนียนเบอร์ลินนะครับผมกับทางด้านของวูฟบวกเนี่ย3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ทางด้านของ ยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมก็เรียกได้ว่านัดล่าสุดชนะมานะครับผมส่วนทางด้านของวูฟบวกก็ชนะมาเช่นกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ต่างคนต่างชนะมาเจอกันก็อาจจะเป็นอะไรที่สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงคู่นี้น่าดูอย่างแน่นอนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าไปเปิดดูตารางคะแนนของทางด้านของบุนเดสลีกาเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะสูสีดูเดือดเผ็ดมันกันอยู่นะครับผมเอาว่ายังไงแล้วแต่เพิ่งเปิดฤดูกาลก็อาจจะต้องดูกันไปยาวๆแล้วกันนะครับผมส่วนคู่นี้นี่ถามว่าผมเลือกใครดี เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเลือกนี่ผมขอดูสถิติของทั้งสองทีมก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าเจอกันแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ก็ จะเป็นวุบบวกนะครับผมที่รู้สึกว่าจะทำได้ดีกว่าไหม ก็ไม่แน่นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็สูสีสูสีกันแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ อยากลองสวนก็ลองได้นะครับผมก็ไอ้คู่นี้ผมไม่มั่นใจเลยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้นี่ คู่สุดท้ายนี่ก็ขอหนักใจนิดนึงขอลีลานิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าจะเอาใครดี ติ๊กตอกติ๊กตอก ผมขออนุญาตเลือกไปที่ วูบวกแล้วกันเนาะ ยูเนียนเบอร์ลินยูเนียนเบอร์ลินก็ได้นะครับผมอ่ะลองสวนดูก็ได้นะครับผมยังไงคู่นี้ผมไม่มั่นใจเลยแล้วกันนะครับผมก็ยูเนียนเบอร์ลินดีกว่านะครับผมยังไงถ้าอยากกาตามก็สามารถกาตามกันได้นะครับผมถ้าใครชอบสไตล์ของผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ